ส่วนเกิดที่ลมมาเนาะ บัดนี้ มาก้าวบันบนเท้า ขันบ่าวเอาสินใจ นี่คือสินใจบ่าได้ใหญ่มาเพียงดา ตามที่คำตัดเจ้าพระบิดาตนพ่อ กุศลาพ่อเจ้าได้กล่าวได้สั่งมา ไว้น้ำเอาเจ้าสุมนทา สาเล คุณพญาลักกุมไปแล้วตั้งแต่โดน ไม่ไป ตอน ทุกเหตุการณ์เมืองยัง นำเอาอาแพง ตาวขึ้นมา ขอบคุณด้วยอปป่าเด้อขอบคุณหลายๆไอ้เฮีย ขอบคุณค่ะ วันนี้ดนตรีขึ้นวันนี้เรามาในรูปแบบมินิคอนเสิร์ตมินิกระเป๋าหิ้วเป็นวงดนตรีอิเล็กโทนเอาไปค่ะอาจารย์ หมอลำสินใจมาแล้วเสียงจะมาร้องโฆษณาสินใจจะหวนขึ้นมาสินใจและจะหวนขึ้นมาพวกเอาอาคุณแม่ป่าเจ้าหุ่นละกระหึ่มขึ้นมาเอ้าเจ้าหุ่นละกระหึ่มขึ้นมาอันนี้นะก็คือลำสินใจอันนี้นะคือลำสินใจ จำเอาไว้อย่าทิ้งไปใส่ไอ้ฟังไว้สาก่อนสาก่อนแก้วต้องก่อนต้องก่อนมาฟังต้องคอยก่อน อ่อนซ้อนไอ้รอเอาให้อ่อนซ้อนไอ้รอเอาให้รอไล่จนน้องเหลือใจ มาไอ้มาฟังลำสินใจอ้อมาไอ้มาฟังลำสินใจตาติดไปใส่เติมไปน้องเน่ ถามแท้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 ที่กันแล้วไปท่านมีใจ อีกา อีกาได้เป็นขึ้นทางบอนท่านมีหมอนเพียงข้างนั่งนอนเอาผ้าตายอยากใจตัวแก้มอายจะไปแล้วไปไปไปเลี้ยว เจ้าจะละเทิงลำเทิงบอนเจ้าจะละเทิงลำเทิงบอนเจ้าจะละเทิงบอนเทิงนี่สินใจนี่ก็ลำเท่าเก่าเป็นหมอลำมาละโตกระเต้าเอาตา แม่เรามา มาลาพ่อดอกไม้ชื่นใจแล้วพ่อเด็ดดมปางโบราณประเด็นสะปงที่ดอกเจ้าดอกคุณดอกผมทะเลเต กาดย้อนหอมแห่ดีกาดย้อนหอมแห่ดีสาเลเตกันหอมไหลมาพวกดอกพุทธดอกจุ่มดอกกาดอกกาดอกกระจินดอกทองตะอ่อนเดแม่นมนใจ ดวงละไม่นา ดวงละไม่นาดวงมา เอ็นอย่างกิโล พัดเชยมันแก่หอมในสวงฟ้าละดินเอาดวงมาลาแสงเก้าลูกสวรรค์สองเรามันเป็นของไทยมันเป็นของไทย ไป ทองไปทองมาส่งดวงดอกไม้ดอกไม้งามเป็นสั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 นดอกกันนั้น อาตาดอกท่านดอกม่วงเอาไปม่วงแล้วก็คือเราเนี่ยมาเสียให้อยู่บ่เศร้า เข้าอาลวงกองป่าพระนางสันและนั่นนั่นเสียงเลไหลและอยู่ในละไพดา นี่ตัวจริงเสียงจริง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเสียงปรบมือเสียงปรบมือเปรียบเหมือนเสียงสวรรค์สิ่งสำคัญคือกำลังใจกับพี่น้องแฟนๆเบิ่งนักร้องนักแสดงแล้วโอ้ยอยากจะมีรางวัลนำใจมาติดสาวหมอลำเด้แต่ว่าเงินรัฐบาลไหนมากก็ใส่เบิดแล้วบ่ย่างบ่ย่างก็บ่เป็นอย่างนะคะคุณพ่อคุณแม่มาแต่นักร้องนักแสดงทุกท่านร้องเพลงจบพี่น้องตบมือสวดสนิทเปรียบเสมือนที่เราเดินขึ้นบนเวทีมาคล้องพวง
ท่านเป็นลูกหลาน เป็นคนบ้านฝางเฮานี่แหละแต่ว่ากระสร้างชื่อเสียงนะครับให้ชาวอำเภอบ้านฝางเฮาอีกท่านหนึ่งครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับครับเอาแท็กซี่นะครับ
สวัสดีครับ ลืมผมหรือยังครับแฟน เมื่อก่อนแฟนเพลงทั่วแดนเคยเนืองแน่นเป็นแฟนเทพร ต่างขอฟังเพลง สนุกคืนเพลงบรรเลงพรำวอนใครกันน้องเป็นแฟนเมื่อก่อนลืมเหตุพรหมดแล้วหรือยัง ลืมผมกันหมดละน้อ ลืมวันนัดกันให้รอ ลืมแล้วบอกเสียงแคนแทนใจ คำมันสัญญาว่าจะสั่งฟ้าไปหายังไง เสียงร้องของปู่ก้องไกล จำได้บ้างไหมคิดฮอดอายแน่เด้อ มาลัยพวงน้อยแฟนร้อยสวมของขอให้ หอม หอมกลิ่นมาลัย อบอวลใจ อยู่เสมอ เดี๋ยวนี้แฟนห่างหลีกทางไม่ให้ผมเจอ ปล่อยแท็กซี่ละเมอ พลังเพ้ออยู่เพียงคนเดียว กลับ มาเป็นแฟนผมอีกที เถิดหนาน้องพี่สงสารอีกทีโปรดได้แล เลียว เหตุพรเพชรอุบล เหมือนคนเดินถนนสายเปลี่ยวแฟนจ้ากลับมาแล้วเดียว อีกครั้งเดียว เอาแท็กซี่ขอบคุณ สวัสดีผู้สาว ตาเหลือหน่อย มาไหลพวงน้อยแฟนร้อยสวมของคอให้ หอม หอมกลิ่นมาลัย อบอวลใจ อยู่เสมอ เดี๋ยวนี้แฟนห่างหลีกทางไม่ให้ผมเจอ ปล่อยแท็กซี่ละเมอ พลังเพ้ออยู่เพียงคนเดียว กลับ มาเป็นแฟนผมอีกที เถิดหนาน้องพี่สงสารอีกทีโปรดได้แค่เดียว ที่พรเพชรอุบล เหมือนคนเดินถนนสายเปลี่ยวแฟนจ้ากลับมาแล้วเดียว อีกครั้งเดียว เอาแท็กซี่ขอบคุณ ฮ่าฮ่า เฮ้ ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนะ เย็นเย็น เอาทุยและพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพาเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา แต่สุขใจนั่งบนหลังควายควายเขาและเอ็มยา นั่งกบร้องกบอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องจ้าแต่เมื่อเวลาคนละคำ น้องน้อยบินจรนกเขาคืนคอนก็มาตอนจะทำลมทุ่งละพัดโชยชื่นช่ำสาวสาวอาบน้ำอยู่ที่ลำปะโถ นกในยางยางเดินเลี้ยวมองจ้องหาปลาตัวโต นั่นปูน้ำน้อยนั่นตัวหอยโขงดังลำมาดงสาวยังคงมาลอยคลอ เขียวเหลืองเรืองรองข้าวรวงสีทองมองสบายชูช่อ นั่นคันไทยแล้วเอ๊ะนั่นใครยกยอเสียงก่อไผ่สีซอฟังเป็นเพลงตะลุง มันไม้ ใจบอกถ้าได้วันเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่ง คงสุขคงสันทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็นเฮ้ ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเอาคลุยและพาเจ้าเธอเดินเล่นลมพาเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามกันนาเขียวเหลืองเรืองรองข้าวรวงสีทองมองสบายชูช่อ นั่นคันไทยน้องเอ็กนั่นไทยยกยอเสียงต่อไปสีซอฟังเป็นเพลงตะลุก มันมา ใจปองทลายบนเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่ง คงสุขคงสันทั้งวันยังรุ่งเต็มจังหวะตะลุกบนหลังควายในยามเย็น เฮ้ ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเอาลุยและพาเจ้าลุยเดินเล่นลมพาเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคณะ
ไอ้ชวนชมต่ออาจารย์ชวนชม เอายาวไปยาวไป
ศิลปินตลกมรดกอีสาน
โอ้ครับ
สาขาตลกจากมข.ขอนแก่น
ครับ
ปี51
ครับปี51
ปี
ครับ
51และก็อีกหนึ่งรางวัลเป็นรางวัลศรีหราชทองคำ
ครับรางวัลจีราทองคำรับจากไหนครับ
นะครับ รับมาจากม.มหาสารคาม
โอ้ครับ
นะครับอ้าวบ่เป็นการเสียเวลาครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับอาจารย์ซุปเปอร์ยาว
ครับ
เก้าอี้มาเก้าอี้มา
โอ้
ตั้งใจก็เห็นหน้ากันนี่ ไฟเลย
ไปคิดดาว
สีดาวนี่ยังไง
นั่งละ
ผมก็สีอีกเกิน แต่งตัวแบบนี้คือหมอลำเลยเด้อขันแต่งนี่สิเด้อ
โอ้มาล่ำที่ไหน
มันแต่งนี่สิไปตีมวยดีเสียคอเด้อ ไปแต่งสิเด้อไปลงไปแต่งสิขึ้นมา
แต่งคือกันนี่เนาะ
ไปเลย นี่เป็นหมอลำนี่หมอลำ คันตะกี้เป็นหมอลำมันโดนแล้วลำมาโดนแล้วนี่เป็นแพทย์ลำเลยเด่น กายหมอแล้ว ต้องไปเป็นด็อกเตอร์ลำคนนี้ เอาประกาศจักน้อยเด้อประกาศจักน้อยประกาศจากกระทรวงสาธารณดิบนะครับ สุขของเพิ่นดิบของผู้เอาพี่น้องเอ้ยอย่ากินปลาดิบเด้อบ่ดีปลาดิบเป็นโรคใบไม้ในตับอย่ากินเด้อ อย่ากินเป็นโรคใบไม้ในตับไม่ยังเนี่ยไม่ยังก็เมื่อมันก็จำเป็นละ คนนี้ก็ดีหมอลำ คนบ่มีดีหมอลำเด้สิได้เศร้านะ ทำแม่วะจะบ่โดนแล้วคนสิหนีแบบนี้ก็ดีหมอลำซะดอก ประกาศจากกระทรวงสาธารณสุขเด้อบอดีเป็นโรคใบไม้ในตับกินปลาดิบอย่ากินแต่ว่ากบดิบเขียดดิบอันนี้บ่ได้ห้ามเด้อนะเด้อ กินได้ก็พากันกินกบดิบเขียดดิบกินไปเลยบ่ได้ห้าม ดูก้อนดูผูขาดแร่ธาตุหากินแร่ธาตุดูจังสีแข็งแร่ธาตุหากินง่ายๆเขาวัดไปเลยเขาวัดไป แร่ธาตุพ่อธาตุห่างอยู่ใสคอนทุบกินเลย นั่นแร่ธาตุแท้ๆอย่าไปกินแร่โบดแร่หัวจวนมัน พวกวิ่งพวกเวียนนั่นวิ่งเวียนนั่นขาดวิตามินซีหากินวิตามินซีกะสิเศร้าวิ่งเศร้าเวียนอันวิตามินซีก็มีจังซี่เด้อก็มีพวกเหล็กสว่านนี่ล่ะเหล็กแท่งดังคุ้ยเหล็กแท่งปลาไหลซิวตะปูพวกนี้ซีอย่างเดียวเนี่ยหากิน นี่วิตามินซี หนาว่างามหนาว่าสวยนะขาดแคลเซียมหากินแคลเซียมหนาสีสวยนี่มีแค่ห้างดวงหนึ่งยี่รถนี่เป้าบ่ได้มาเอาไปเสียมกินนี่แค้นแท้ๆมันคุยเอาไปเสียมนี่แค้นเสียมมันเอาไปดังแปรดังแม่หูดังน้อยสั่งขี้มูกยากอยากให้ดังมันโดกับบ่ยากตรงไปแล้วออกเหล็กเขาเด้อ ให้เขาออกดังให้ มาคมซ้ำไหนได้ใส่ตาใบฮะเอาฮะเนี่ย มันเป็นจังสันเป็นเบาหวานบ่ อยากเศร้าเป็นเบาหวานลูกหลานบ่อยากเด้อให้ไปซื้อน้ำตาลทราย50 กิโลกระสอบละ50 กิโลมาแบกน้ำตาลทราย50 กิโลนะ เศร้ากะแบกแรงกะแบกดำหน้ากะข้างหลังไว้ ย่ำโน่ในจะข้างหน้าผากไว้พอท่านโดนกะสิกลายเป็นโรคหนักหวานทันที เบาหวาน เบาหวานบ่มากไกล เข้าใจตัว งานก็ลองเพ่งเป็นบ้าวาที่เป็นประตูห้องเช้า มีรองเท้าสองคู่เคียงกันคู่ของน้องนั้นพี่จำได้ดีพี่ปาดอ้อยไฟ อีกคู่หนึ่งเป็นเกิดฟองน้ำคู่ใหญ่เหยียบขี้ไก่ติดมาซ้ำนี้ส้นก็ไม่มียังหอบดินทรายเงียกหรือผีเฝ้าลืมรองเท้าไว้หน้าห้องเธอแค่ดูเบอร์ก็ดูไม่ได้เพราะส้นขาดไป เสียงร้องว่าอย่าสองขาเข้ามาข้างในเสียงเว่าได้จากเธอไปเธอมีชายแนบในห้องนอนใส่เพลินเสียงเธอหงายดูหรือพี่บอกบ้านเช่านี้ผัวไม่อยู่ต้องถอดผ้าผ่อนยกดูขาเจ้าขาฉันได้กินแน่นอนปิดประตูลงกลอนเธอคงนอนทับร่างผู้ชายต้องพังห้องเขา ลงนรกอย่าขึ้นสวรรค์ขาแล้วหันให้แข็งแกแดแม่คนหลายใจ ทุบฟ้างัดปองเลี้ยวส่องเข้าไปข้างในที่แท้เป็นเมียเล่นไพ่ กับหญิงอ้วนใหญ่ป้าใจหัวเด้อ โอ้ มึงทางหลังกับมีบาดโอ้ ลูกหลานมึงทางหลังกับมีบาด ยังก่อ โอ้ แลเป็นบ้าวตีเก๋แลก็ได้เธออาบัดแน่ แม่ไข่วันนก ถ้าบัดนี้ฉันจะพัฒนาแล้วเลิกไหมพักกระเทยพักกระเทย บัดนี้ฉันจะพัฒนาแล้วเลิกไหมสกปรกนั่นคือไข่วัดนก โอ้มันมีหลายแนวตัวแม่ งานกระสร้างมันนี่เรียนหลายสิ่งหลายอย่างในใจฟังนี้ไปใส่ผู้ใดนี้ก็ผู้นั้นบ่อยู่เท่านั้นละมีเท่านั้น ยังก่อ โอ้ลองเพลงมันไม่ฟังเนี่ยมาตี ลองเพลงมันต้องยืนเด้ลองเพลงเพียบเห็นบ่ ดีเด้ลองเพลง ลองเพลงต้องยืนเด้ผู้ละคนว่าสุปญญาสูงสมัย180แต่เป็นเบา เดี๋ยวนี้จะ150เดี๋ยวนี้ หลังกองคือกูก็ไป เพลงนี้ร้องในดอก ไม่ได้โหยเกลือ เพลงนี้ไม่ได้ใส่ปลาแดก เพลงนี้ไม่ได้ใส่ปลาลาและเพลงนี้ไม่ได้หลกขนเหมือนหนูพุกกับหนูแผง เพลงนี้ไม่ได้ใส่ขี้เหมือนหวกนะครับ และเพลงนี้ไม่ได้หลกขนเหมือนหนูพุก ชื่อเพลงใส่เสวทิมกันพระเป็นคนร้องนะครับพระวัดป่าบ้านขอร้องเพลงนี้ล่ะใส่เสวทิมกันนี่แหละแต่ว่าพระร้องมาขึ้นโยมร้องหรือพระอะไร คนเก็บผักหวานพ่อเนาะ ร้องป้อมป้อมในห้องน้ำในพระวัดป่า หากคอยมาอยู่วัดนี้แต่โดนแล้วบ่มีแววสิได้ซ่องปัจจัยตั้งแต่ทางเข้าวัดมีตั้งแต่ขี่ไงหากบมาใส่ขอบประตูหน้าต่างกุดกาห้างกั้วกาห้างข้ายกเว้าบ่ให้อึดจักยางไว้สั้นว่าหัวใจคอยสวายโยมบ่หัวซาบัดสิว่ารถพาป้าเข้าวัดบ่ได้ ใส่ว่าสิมาจังหัน ใส่ว่าที่ถวายมือละกันละกันใส่ว่าสิมีลาบทุกวันจันทร์ใส่ว่าสิมีหมกหัวแกงไก่ใส่ว่าสิมีหมูหา ใส่ว่าสิแบ่งต้มน้องงัวมาให้ใส่ละอยู่ใส่แนวเจ หาว น้ำตาคอยพังลงยาวยาวได้ยินแม่ขาวเป่าสักเคว่าคิดว่าหัววัดสีห้างสีเพผู้ของเปเอาไว้ใส่กล้วยหอมแต่ว่าเนื้อมาบ่พร้อมแต่ยอมรับความเป็นจริงว่าเนื้อแพงอีหลีข้าสะเด้อข้าให้ตายมือนี้พระสิได้สันตามสัญญาทวงสัญญา พระทาจนจอยคอยกินก้อยว่าเห็นมา ใส่ว่าสีมาจังหัน ยังก่อ กับคำสลาเนี่ยแบบนี้ เนี่ยแล้วฟังเพลงกับคำสลาดิของไอ้พระหลวงพ่อหน่อยดิ ข้อสั่นสั่นแต่ขามันยาวก้าวหอดเท้าบอกพอนาทีจากมาให้หรือว่ามาดีบักอันนี้เจ้าโหจักบอกมันลักภาษาน้อไม่อยู่หน้าจักว่าจักนอในมือนี้อายได้แกงปลาคอลังคามันงอมาขอกินข้าวน้ำเฮาเก็บเอาไว้ก่อนถ้วยมานี่ตอนเสียงไว้สะก่อนบักนี้เป็นไอ แต่กี้แต่ก่อนสั่งมันสั่งไทยให้เจ้าลองตรองดูสักค่ะเก็บเอาไว้ก่อนถ้วยมานี่ตอนเสียงไม่สะก่อนเร็วๆอย่าเสีย เดี๋ยวคุณพูดเก่ามันก็ละคือเก่าราคามันมาให้มันกินมกปลาซิวเนาจังสั้นเด้อล่ะเก็บเอาไว้ก่อนถ้วยมานี่ตอนเสียง โอ้ยเพลงนี้อะไรนะแต่โดนแม่เนาะ
เดี๋ยว
ยังบัน
ฟังโดดแล้วดิ
ยัง
ฟังมาโดดแล้วเพราะท่านสมัยอยู่
ยังอยู่บัน
คือจังซุมือนี่เห็นบอรถแห่แต่ละคณะมาบ่แต่ละขั้นมา
ว่า
ว้ายได้ยินเพลงนี่เว้ยเด็กน้อยผู้สาวผู้บ่าวก็ตามแล้วเด้ารัดกันตึ้งตึ้งคน
ยัง
เต่างอย
ต้องไอ้พูดเลย
เอาจินตลาเหรอเนาะ
โอ้ยเขาลองสารพันแล้วเพลงมูนี่
สารพันแนวไหนเดี๋ยวนี้
สารพันต้องไม่เนาะ
โอ้ยบอกไปทั่วที่ให้
บ้านคอยลองสารพันสุดๆ
ยืนเบิ้งยืนเบิ้งดู
อี
ปุ้ยสารพันเต่างอย
บ้านคอยลองสารพันต้องไม่เหมือนบ้านนี้
คอยได้เด้าใส่น้ำบ่นี่ได้เด้าใส่น้ำบ่
แต่คนจะฟ้องได้ก็ได้
แต่ว่าเล่าใจบ่สิ
เมื่อเราเราจะสารพันเนาะบักอันนี้
เอาขอสิพยายามสนะ
เต่าเต่า เต่าเต่าน้อยอย่ากลาบลอย วายเต่างอยเต่างอยเมืองสะเกินอย่าขายจนวายเต่างอยส่วนเต่ามีหลายเต่าเต่าทะเล และเต่านา อยู่ในป่าเอ็นเต่าเพกตัวเล็กเล็ก แมงขี้เต่า ได้เสียมกับตาน้อยเดินซอยลอยเข้าก็พายไปหา เอาหน่อไม้เอามาไว้แกงใส่แรงหน่อเดียวกลางก็พายดีเสียมไป แล้วแทงงาดแทงงาดแทงแทงงาดแทงแทงงาดแทงแทงงาดออกมาเอวลั่นปาดเอวลั่นปาดเอวออกมา
โอ้ยสามเพ่งรถคนนี้
โอ้
หมอลำอยู่เขาเจ้าเราลักสุดข่อยไปหรอก
ไอ้
หุคนหุล่าง
โอ้ยปอบ
ข่อยเลยมาใส่
บ่สุดนั่นสิ
บ่แล้ว
โอ
มาจากเมืองเลยเนาะ
้
บ่ได้มานำเด้อ
เอา จะเก็บเงินไปเนี่ย
มาขอเก็บให้
โอ้ เอาไปบักเท่าขี้ยี่ละโทษนี่ไหม
มาเขาเอ็นโทษโอ้โทษ
เก็บไปในเงินหน่อย
เก็บแม่หอย
มันสิเงี้ยมันสิเงี้ยหน่อย
เอ้ ยเว้ยเอ้ยก็อย่าเก็บไป
แอวแอวแอวลั่นปัด
โอ้ยพ่อได้แค่นี้ก็ได้มาทันแล้วอยู่
แอวลั่น ก้มหลอดหัว
ตายถึงเนื้อไข่เอวลั่นปุดลั่นปัดเลย
เอาสิ
เอาไหนครับ
เฮ้ย
เอาแบบไหน
จะสิล่ำตัวเนาะ
รับกี่
ล่ำได้บ้าง
เหลือบาทนี้พี่น้องเออ
โอ้ยปอบเอ้ยคอยพี่ล่ำคอยฮะ
เจ้า
ล่ำคนที่เขาไปพูดเจ้าจะออกมาจะบอกผมคือบ่ไปลงไปลงไปลงไป
คอย
นางเอกออกมาก่อนมูในเรื่องเนี่ย
ให้คอยว่าไปก่อนกี่
สิล่ำเรื่องยังเจ้าจักบ่เหมือน
จักเดียวว่าจัก
โอ้ยคอยสิล่ำเลี้ยงคูลู่นั่งอัวเท่านี้ ยัง
พูดซิปไปแน่พระนามครับผม
โอ้ยปอบเอ้ย
เบิดเลย ไปว่าสิใส่สุดข่อยอยู่
สุดพระเอกไปใส่เท่า โอ้ยปอบทางคนเลย
ว่าไม่ยังห้องสวดสวดทั้งคนอยู่ ว่าเป็นปิดท่องฟังโลนิเมตตี้ว่าเหลี่ยมหยาดหยาดกันอยู่เนี่ย
เจ้าฟอออกมาคนเห็นหลายโอ้ยไปขึ้นบกลงกันโอ้ย
เอาเขาลั่งเขาลั่งเขาลั่งไว้ก่อน
โอ้ยบักปล่อยก็ปล่อยไว้โพดบักปล่อยนี่ก็ได้ หัวหน้าพันนี่เขาซับปล่อยเลยเป็นตัวแสดงเนี่ย บีบนี่ก็ได้ว่าสิละโอ้ยบีบบีบบีบ สมหานี่ มาฟังเรื่องสละอี แม่นี่เป็นหนี้พ่อเฒ่าสีตั้งแต่ครั้งเดือนสี่จนว่าฮอดมือนี้ว่าท่านให้พ่อใหญ่สี แม่นี่เราไปซื้อหมากนี่บาทสีน้ำเฒ่าสีขึ้นเอาเด้อยายมีพ่อเฒ่าสียืนสี แม่นี่ขึ้นตรงนี้ส่วนสันไหนนั่นบ่มีแล้วนั่นนุ่งแต่สินมี ก้าวขาเหยียบงานั่นก้าวขาเหยียบงานี่หาหมากนี่น้อยดี พอไอ้สีมันยืนซี่พอวินาที สินยายมี ก็เลยขี่ พอไอ้สีเหลียวเห็น เอ็นขาเทียงที่นี่ จะเอ็นขาบ่
ไอเอ็นขาไม่เอ็นขา
เอ็นขา
เดี๋ยว
อย่าง
เอ็นขามันอยู่ใส่
ผู้ชายมีเอ็นขาจะคนอะไร
อยู่ปองไหนเนาะเลยหัวเข่าหรือบ่เลยหัวเข่านี่
โอ้ยบ้านเพิ่นโอ้ย
สี่คน
โอ้ยบ่คำหยาบสอดแล้วก็มาเอ็นขาผู้ชายเอ็นขาเทียงที่นี่
เดี๋ยวไปเร็วไป
มันบ่หยาบบ่ได้
มันจะซื้อไหนเอ็นขาอยู่ซื้อไหน
บ้านหน้าโพนบ่หยาบบ่ได้
เอาไปเลยเอ็นขาอยู่ซื้อไหน
มีแต่คนความรู้สูงสูง
เอ็นขาอยู่หม่องไหน
ผู้ชายมีเอ็นขาสคนข่อยก็มีเอ็นขาเจ้าก็มีเอ็นขา นั่งอยู่นี่เอ็นขามีหมดเลยแก่แก่แก่หมดเลย
อยู่ใส่เนาะ โอ้ยเอาชัดๆนะครับ
เอ็นขาเทียงที่โอ้ยคุยหามาเลยคุยโอ้
เดี๋ยว
บอกกันว่าเรื่องเลยเอ็นขาเอ็นขาอยู่หันน่ะ
ท่านหูจักมาค่อยเหอะกับพ่อสอ
พอแล้วมาหลายคุยเราไปโอ้ เอ็นขาเทียงที่ลี่เห็นลำปีแม่ใหญ่นี่แม่ใหญ่นี่เฝ้าลงจากคุกมีกำปั้นตีพ่อใหญ่สี เห็นแล้วตี สินคอยขี้ ส่วนว่าพ่อใหญ่สีเลยบ่ขายหอดหมากนี้เลยคุ้มสู่
แม่
แม่
ลำสละอีแม่นบ่ครับ
สลีน่ะล่ะ
เอาสละอูมาจะใส่มาขึ้นไก่กันใช่ถึงทั้งล่าง
บ้านหน้าโพดสั่งบ้านข่อยมาเนี่ย
มาไปเลย มาไปรถ
มันบ่เป็นแต่ว่าเจ้ากล้าแล้ว
เอากล้าแล้วไปอยู่เนี่ย
เอาสลีลำข่อยลำสลีอูเจ้าลำสลีมึงพ่อใหญ่สีเลยไปขายหอดหมากนี่เลยคุ้มสู่นี่เขาลำเจ้าลำสลีมึง
พ่อใหญ่สีเลยว่าขายหอดหมากนี่เลยโกง
เอา ผู้ใหญ่บ้านนี่ผู้ใหญ่บ้านนี่ผู้ใหญ่บ้านเห็นผู้ใหญ่บ้านนี่
ขันพ่อข้าพยาบาลนี่เลยคอยกล้ามาสีครับ
มาแล้วโอ้ มาแล้วเลยคุ้มสู่แม่ใหญ่มี
โอ้ย
อยู่ห้อง
เนาะปอบ
มี
โอ้เพียมาเอามันไปเพีย
เอ้ยเอ้ยเพลงเอ้ยเพลงเอ้ย